TED Fund Open House เราจัดมาเป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ ก็อยากเป็นเวทีให้ผู้ประกอบการที่ได้ทุนจาก TED Fund ได้มาโชว์ของนะครับ มาปล่อยของในวันนี้เนาะก็จะได้เจอกับลูกค้าเจอกับตลาด แล้วก็ได้พบกับนักลงทุนที่เราพยายามจะจัดมา matching ในงานนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้ประกาศความสำเร็จของเราด้วย ในส่วนของทุนที่เราได้ให้ไปกว่า แปดร้อย ทุนนะครับ ว่ามีความสำเร็จแล้วก็รูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้างครับ
จะถามเรื่องส่วนครับนโยบายของอวที่สนับสนุน
มีผลงานอะไรที่อยากจะ
ทุน TEDFund เนี่ยครับ
ค่ะในส่วนของอวนะภารกิจของเราคือก็คือเรื่องของการที่เราให้โอกาสเนาะให้โอกาสกับนิสิตนักศึกษา เพื่อเอ่อแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆ ที่จะเข้ามาหาเอ่อในในเรื่องของทุน ที่เขาสามารถที่จะไปต่อยอดได้นะแล้วเราก็เราก็ช่วยสนับสนุนในงานวิจัยช่วยกันช่วยสนับสนุนให้เขาสามารถที่จะพัฒนางานต่อได้ เพราะว่าเรามีเครือข่ายที่สามารถให้ข้อมูลแนะนำเขาได้นะคะ และภารกิจหนึ่งของเราคือภารกิจของเราคือการที่เราให้ทุนสนับสนุนกับผู้ประกอบการด้วยนะคะ ถึงจะแรกๆก็อาจจะอย่างที่ตะกี้นี้ดรชาวิทย์เล่าให้ฟังแล้วก็คือว่า น้องๆเนี่ยอาจแรกๆอาจจะยังไม่รู้จักการค้าหรืออะไรแรกๆเหมือนกับมีมีแนวคิด เราก็อาจจะให้เงินเริ่มแรกได้แสนหนึ่งเพื่อให้เขาไปทำ business plan ก่อน ให้มันเป็นรูปเป็นร่าง พอมีโอกาสเติบโตปุ๊บเราก็จะได้สู่อีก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  เลเวลหนึ่งก็คืออาจจะได้สูงสุดก็ถึงพันห้าเออล้านห้านะคะ ในการที่จะพัฒนางานต่อยอดออกไป แล้วก็ถ้าเกิดออกไปสู่ต่างต่างประเทศก็คืออาจจะถึงสองล้านบาทค่ะก็ขึ้นอยู่กับงานแต่ละงานไป
ปีนี้เราตั้งงบเอาไว้เท่าไหร่ครับ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะมีผู้ประกอบการสักกี่รายครับ
ก็ในในปี หกเจ็ด นะครับ ก็บอร์ดอนุมัติเงินมาแล้วที่ สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับ ก็เป้าเป้าก็คือจะสนับสนุนผู้ประกอบการประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับ ก็จริงๆจริงๆภาพของ กองทุนทั้งหมดนะครับ ก็ สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ราย ทีนี้จะกระจายไปในหลากหลายทุนนะครับ ทั้งตัว TED Youth Startup เอง Market Scaling Up แล้วก็ Startup for Startup ครับ
ครับเราจะมีกลไกอะไรอีกเพิ่มเติมอีกไหมครับที่จะช่วยเหลือนอกจากนี้
จริงๆจริงๆจะมีตัวที่จะเป็น Pre Series A อะครับ ก็เป็นลักษณะของ Match เอ่อ TED Matching Fund นะครับ ซึ่งจริงๆเราได้partner มาทั้ง เอ็น ไอ เอ แล้วก็ทางสกสว แล้วก็ทาง วี ซี นะครับที่จะช่วยมา match กัน ซึ่งตอนนี้เราเห็น gap ว่า ทุนที่เราให้อยู่ทุกวันนี้มันทุนละประมาณ สอง ล้านบาทนะครับ แต่ว่าจริงๆสตาร์ทอัพในการร่วมระดมทุนเนี่ยเขาเขาต้องการมากกว่านั้น เราเตรียมไว้เนี่ยทุนต่อไปเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ maximum ยี่สิบ ล้าน แต่ว่าของ TED Fund เนี่ยเราจะลง ห้า ล้าน เอ็น ไอ เอ ห้า ล้าน แล้วก็จะมี วี ซี มา match ด้วยอีก สิบ ล้าน อันนี้คือ maximum ต่อทุนนะครับจะให้ได้ก็จะออกมาในรูปของ matching fund ครับ ในปี หกเจ็ด ก็คงจะเริ่มสมัครตั้งแต่ปลายปี หกหก นี้นะครับ สักประมาณพฤศจิกาธันวาเราก็จะเปิดรับสมัครแล้วเอ่อ TED Youth Startup ยังเป็นเงื่อนไขเดิมนะครับ ก็คือน้องๆเอ่อนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ หรือว่าจบมาแล้วไม่เกิน ห้า ปีนะครับตั้งเป็นบริษัทเข้ามาก็สามารถขอทุนได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับครับ
ยี่ยี่สิบล้านนี่ qualify
เอ่อก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเราจะโดยดู qualify โดยการอ่า partner กับ วี ซี นะครับก็คือทาง วี ซี เนี่ยจะมาช่วยเราดูว่าเอ่อคนนี้สามารถจะไปต่อส่วนที่ เขาจะร่วมระดมทุนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วถ้าเอ่อ วี ซี match เท่าไหร่ทาง TEDFund กับ เอ็น ไอ เอ ก็จะ match ไปเท่านั้นนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมีรอบที่เอ่อแถลงข่าวแบบเป็น official อีกทีหนึ่งเพราะว่าเอ่อตอนนี้เอ่อมันยัง ongoing ในส่วนของการร่างตัวสัญญากับกฎหมายนะครับ
อันนี้จะเรียกว่าโปรเจกต์
เอ่อ TED Matching Fund Matching Fund ครับผม
ปีปีนี้เนี่ยปีนี้เราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรจากปีก่อน
ปีปีนี้ใช่ไหมครับคือปีนี้เราเห็นการเติบโตของผู้ประกอบการนะครับแล้วก็เอ่อมีมีน้องที่พัฒนามาจาก stage ต่างๆนะครับเดี๋ยวให้มินให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับผมก็จากการพัฒนากลไกให้ทุนที่ผ่านๆมากับ TED Youth Startup เองนะครับผมเราก็ปีนี้เราก็น่าจะมุ่งเน้นในการให้ทุนกับน้องๆที่อยู่ตามภูมิภาคมากยิ่งขึ้นนะครับผมเราอาจจะมีการทำงานร่วมกับเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็พยายามดึงจุดแข็ง ของน้องๆผู้ประกอบการที่อยู่ในแต่ละภูมิภาคครับมาเพื่อ grant ทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมมุ่งเน้นต่างๆนะครับผมรวมถึงโครงการ TED Market Scaling Up เองที่เราก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่องเพราะเราเห็นว่ายังมีผู้ประกอบการอีกหลายรายนะครับผมที่ต้องการเงินทุนในส่วนนี้ในการไปพัฒนาต่อยอดทางด้านของการตลาด ส่วนของ Startup for Startup เองนี่ก็เห็นว่ามีความสำคัญเหมือนกันที่เราจะต้องเร่งสร้างนะครับผมในส่วนของ Startup Promoter เพื่อมาเติมเต็มในส่วนของ Eco Ecosystem ในบ้านเรา
คือส่วนหนึ่งเลยเนี่ย ผมเห็นเขามาตั้งแต่ทำกับโครงการอื่นของอวตั้งแต่สมัยกระทรวงวิทยาศาสตร์ที่เป็นโปรเจกต์ของ Science Park ภูมิภาคอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคนะครับเป็นผู้ประกอบการที่เหมือนเราบ่มเพาะขึ้นมาตั้งแต่ในเลเวลของภูมิภาคแล้วก็พอเขา qualify จะขอทุน TED Fund qualify จะทำตลาดได้ก็ขึ้นมานะครับหลายงานอย่างเช่นระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยอันนี้เห็นกันมาตั้งแต่เป็นงานวิจัยนะครับตั้งแต่ว่าอาจารย์มีงานวิจัยของตัวท่านเองแล้วก็มี paper ตีพิมพ์เนาะแล้วเราก็หมายถึง groom กันขึ้นมาบ่มเพาะเป็นผู้ประกอบการให้เขาตั้งบริษัทแล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจวันนี้ก็มาถึงจุดที่สามารถสเกลตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ยังมีงานวิจัยอีกหลายงานที่แบบมาจากหน่วยงานเครือข่ายภายใต้กระทรวงอวของเรานะครับอย่างเช่น งานวิจัยจากของสวทชก็เช่นกันที่เหมือนว่าสามารถมามา up scale ได้อย่างอย่างจริงๆข้างหลังทุกท่านนะครับของตัวที่ว่า Innovate อันนี้ก็เคยเคยได้พาพี่ๆสื่อมวลชนลงไปดูนะครับอันเนี้ย น้องพัฒนา business model มาหลากหลายรูปแบบมากคือเดิมเดิมทีน้องทำธุรกิจรูปแบบอื่นแต่ว่าด้วยเงินทุนจากของ TED Fund แล้วก็กลไกอื่นๆของอวครับน้องสามารถที่จะหาลูกค้าแล้วก็ปรับผลิตภัณฑ์ตามเรามีการเติบโตคือส่วนหนึ่งเลยยอดขายอาจจะไม่ได้สูงมากในบางรายนะครับแต่เราความภาคภูมิใจคือเราได้เห็นการเติบโตของน้องที่ตั้งแต่เริ่มตั้งบริษัทนำงานวิจัยมาต่อยอดในหลากหลาย step เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นความสำเร็จที่หลากหลายมากที่เราได้มันโชว์พี่ๆในงานในวันนี้ครับ